สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางดาว VIP นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ดาวของเรารอบที่ผ่านมาได้ฟัน3นะคะ มา088กับ อะไรนะ มากับ73หรือไงนี่แหละ สมุดเล่มนั้นหายไปไหนไม่รู้เราไม่รู้เลย <laughs> สมุดเล่มก่อนเราใช้สมุดเล่มใหม่เลยนะคะ มาดาว ถ้าใครดูคลิปวิดีโอของเรารอบที่ผ่านมาก็จะรู้นะคะ ว่าเราให้อะไรนะ ขออภัยในสมุดหายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอแล้ว เพราะว่าวันนี้ยุ่งมาก มันก็อยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าหาไม่เจออ่ะ ถ้าใครตามคลิปวิดีโอของเรารอบที่ผ่านมาก็จะได้ตังค์นะทุกคน เข้าฝัน3อ่ะวันนี้เสี่ยงมากนะทุกคนบอกก่อนนะ วันนี้เสี่ยงมาก เพราะว่าเธอมาแบบนี่แล้วนะ กลัวกลัว อ่ะวิ่งรูดกันเลย รูดอะไรดี รูด41นะคะ ฟัน4นะ เจาะ 40 47 10 17นะคะ 12 13 14นะคะ เด่น 15นะคะ เด่น15นะคะ เด่น15เท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายเลย ดาว มีไว้เบิ่งนะคะ มีเท่านี้เลยนะคะ <coughs> โอ้หน้ากาก หายใจบอก ประมาณนี้นะคะ ฟัน4นะทุกคน เจาะเน้นไหม เด่น1กับ5นะคะ เด่น1กับ5 1กับ5 1ก็10 14 17นะคะ5ก็51 54 58นะทุกคน เด่น15นะคะ1ก็10 14 17นะคะ5ก็51 54 58นะคะ51 54 58นะคะ ฟันที่4นะทุกคนฟันที่4นะคะ เจาะ40 40 43 47นะ1ก็10 14 17นะคะประมาณนี้แต่เน้นให้แบบนี้นะคะอ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ